รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย168ร่วมกับ
ใหม่อีซูซุดีแม็กซ์พนุภาพไร้ขีดจำกัด อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพ ต้องทุเรียนเจ้าสัววัด เราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่ง สั่งเลย
ดุกดิกเพชรช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัข
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการนะครับเจ้าสัวพาอิ่มนะฮะสัปดาห์นี้ก็จะพาไปร้านแห่งหนึ่งนะครับบน ถนนเขาเรียกว่าอยู่สี่แยกบ้านแขกร้านนี้เขาบอกว่าหมูเนี่ยสุดยอด นะมาแถวนี้เห็นร้านนี้ชื่อร้านว่า Smoke and Archie นะครับได้มีโอกาสมาเปิดรายการที่ร้านนี้ก็ถือว่าแต่งสไตล์แบบล้อมนะน่านั่งดีนะครับเอาละท่านผู้ชมครับเดี๋ยวติดตามชมทางรายการดูซิว่าวันนี้จะเป็นร้านหมูทอดที่ไหนและสูตรเป็นอะไรอย่างไงติดตามชมในรายการเจ้าสัวพาอิ่มช่วงเจ้าสัวอิ่มตาเราก็พบกับนะครับครัวกลางเจ้าสัวพาอิ่มได้มีโอกาสไปออกบูธที่เอ็มโพเทียนะครับได้นำเมนูต่างๆนะครับที่เป็นที่ชื่นชอบนะครับของนักชิมไปออกบูธนะเดี๋ยวไปติดตามชมดูซิว่าภายในงานนั้นนะคนที่ได้ชิมจะตอบว่าอร่อยไม่อร่อยจะติดตามชมนะฮะท่านผู้ชมฮะพบกันในช่วงของ เจ้าสัวอิ่มตาครับผมกับเมนูสาธิตที่ว่าครับ ช่วงเจ้าสัวอิ่มตาสนับสนุนโดย ใหม่อีซูซุดีแม็กซ์พนุภาพไร้ขีดจำกัด อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพ ต้องทุเรียนเจ้าสัววัด เราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่ง สั่งเลย
ดุกดิกเพชรช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัข ครับท่านผู้ชมฮะช่วงนี้ช่วงเจ้าสัวอิ่มตานะครับในรายการเจ้าสัวพาอิ่ม ปีนี้เนี่ยนะทางรายการเจ้าสัวพาอิ่มเนี่ยได้มีโอกาสไปออกบูธออกร้าน ที่เอ็มโพเทียโดยเรามีเขาเรียกว่าเราไปเปิดครัวกลางเจ้าสัวพาอิ่ม ครัวนี้มีแต่ความอร่อยแต่ก่อนจะไปดูติดตามชมในงานนะครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้มา ที่ร้านนี้ ชื่อร้านว่าหมูทอดบ้านแขกนะครับ ที่มาที่ไปของหมูทอดบ้านแขกมันเป็นมาอย่างไร
เกิดจากการรวมตัวของเพื่อนๆนะครับที่เรียนมาด้วยกันที่พาณิชย์ราชดำเนิน
อืม อืม อืม
ก็จนมาได้ตึกข้างหน้าเนี่ยครับริมถนนสี่แยกบ้านแขก
อืม อืม อืม
เราก็เลยเอาน้ำหมักไก่แม่เนี่ยมาหมักหมู
อืม
แล้วก็ทอดให้คนแถววัดอรุณชิม
อืม
ทุกคนออกจากงานกันหมด มาทำร้านข้าวหมูทอดร้านเดียว
เหรอ เดี๋ยวเรามา ล้วงลึก
ครับ
มาแกะสูตรเลยของหมูทอดบ้านแขกเริ่มต้นจาก
ครับผม พริกไทยดำครับ
พริกไทยดำ
กระเทียมไทยครับ
กระเทียมไทย
กลีบเล็กนะครับพริกไทยขาวครับ
ตามพริกไทยขาว
ลูกผักชีครับ
ลูกผักชี
ซอสปรุงรสนะครับนี่ครับ
เดี๋ยวปั่นให้ดูนะครับว่าออกมาเป็นแบบนี้
ครับผม
นำไปปั่นเป็นแบบนี้แล้วก็นำไปหมักกับหมู
เป็นหมูส่วนของ3ชั้นนะครับมันน้อยแล้วก็เป็นเนื้อสันนอกนะครับ
ครับ สันนอกทานกับข้าว
นี่นะครับ
ครับ
นวดจนน้ำมันซึมเข้าไปในหมูนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในสัดส่วนหมู5กิโลเนี่ย
โอเคหลังจากนั้นเราก็ตั้งทิ้งไว้ถึง6 ถึง 8 ชั่วโมง
ใช่ครับเอาออกมาเราขั้นตอนต่อไปนะครับคือการเตรียมแป้งทอดนะครับ
ครับผม
เราใช้แป้งทอดกรอบนะครับผสมกับน้ำนะครับ1 ถ้วย
ครับ สมน้ำ
ครับ
แล้ววิธีการทอดเนี่ยทอดกี่นานฮะ
ทอดประมาณ1ชิ้นเนี่ยประมาณ 3-4 นาทีครับ
1 ชิ้น 3 ถึง 4 นาทีหมักกี่นาทีฮะ
หมักไม่นานครับ
ไม่นานนะ
แค่ชุบแป้งเฉยๆนะครับอันนี้เราลงทอดได้เลย
ชุบแป้งเฉยๆทอดได้เลยอ่ะนำไปทอดเลยครับ
ครับผม หมูทอดบ้านแขกเนื้อล้วน
หมูทอด3ชั้นบ้านแขกพร้อมเสิร์ฟแล้วครับพักสักครู่ครับ
ช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องสนับสนุนโดย ไม่อีซูดีแม็กซ์พนุภาพไร้ขีดจำกัด อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพ ต้องทุเรียนเจ้าสัววัด เราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่ง สั่งเลย
ดุกดิกเพชรช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัข ครับท่านผู้ชมฮะนะก็หลังจากผมได้พาไปบ้านนะครับไปหมูทอดบ้านแขกมานะครับวันนี้เนี่ยครัวกลางเจ้าสัวพาอิ่มนะครับได้ร่วมกับ หมูทอดบ้านแขกนะครับมาออกงานที่เอ็มโพเทียนะครับแล้ววันนี้มีอะไรบ้างวันนี้นำอะไรมาขายบ้าง
จะมีเป็นหมูทอดเนื้อล้วนนะคะใช
นี่เนื้อล้วนเนื้อล้ว่นเนื้อล้วน
มันกุ้ง
ทอดมันกุ้งนี่เมนูนี้ก็อร่อยอีกเดี๋ยวมาดูบูธนี้หน่อยครัวกลางเจ้าสัวพาอิ่มนะฮะดูเซวันนี้ มีอะไรบ้าง กระเพาะปลาน้ำแดงโอ้โหดูท่านผู้ชมนะมีน่องไก่และยังมีเนื้อปูอีก ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนี้ดีกว่าอย่าเพิ่งเชื่อผมเดี๋ยวผมจะนำ นะอาหารของครัวกลางเจ้าสัวพาอิ่มเนี่ยไปให้กับลูกค้าของเอ็มโพเทียเขาลองทานดูซิจะเป็นยังไงหน้าตาจะว้าวหรือเปล่าหรือจะยังไงเดี๋ยวติดตามชมดูครับมาเลยครับ เดี๋ยวที่หมูทอดให้พี่เขาทาน
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมฮะเราใช้ช้อนใหม่นะครับนี่เพื่อความปลอดภัย นี่ครับอันนี้หมูทอดนะครับ
อยู่บ้านแขกนะคะบ้านแขกค่ะ
บ้านแขก ครับผมอร่อยไหมฮะ มาไง เดี๋ยวลองหมูทอดอีกนะฮะหมูทอดนี่จากบ้านแขกนะ
อืม
อร่อยแน่นอนไม่ต้องห่วง ครับลองดูครับ เป็นไงฮะ สองอย่างใช้ได้นะ นะฮะอย่าลืมนะครับขีดละ100 บาท ทอดมันกุ้ง สุด เยี่ย ครับมาพบกันในช่วงของเจ้าสัวอิ่มทองนะครับวันนี้ก็มาพบกับ คุณสุ ถามคุณสุวันนี้เมนูบนโต๊ะนั้นมีเมนูอะไรบ้างทำไมแบบโอ้โหดู นี่เมนูนี้ผมชอบมากเลยเห็นแล้วแบบ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวกุ้งต้มยำนะคะ
กุ้งต้มยำแล้วเมนูนี้
ใช่ เมนูหมูก้อนกระเทียมนะคะแล้วก็กุนเชียงแล้วก็จะเป็นทอดมันกุ้ง
ครับ ทอดมันกุ้ง
ค่ะแล้วก็เกี๊ยวกุ้งลวกจิ้มก็
ครับผม อันนี้อร่อยมากเลย
ค่ะใช่ค่ะก็จะมีกะปิกับปลาร้า
นะครับ ครับผม
นะคะ
และนี่ครับ
แล้วก็ตัวหลักเลยก็คือจะเป็นหมูทอดนะคะ
หมูทอด
ก็จะมีเป็นหมูเนื้อ
หมูเนื้อ
กับหมูสามชั้น
กับ หมูสามชั้นนะครับ
ค่ะแล้วแรกเลยหมูทอดก่อนเลยค่ะ
ลองหมูก้อนหมูทอดนี่พระเอกอันนี้น้ำจิ้มจิ้มแจ่ว
ค่ะ จิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว ใช่ได้ คุณสุบอกให้ลองนี่เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
หมูก้อนกระเทียม
ใช่ค่ะคิดเอง
เหรอ
ปรับเปลี่ยนตามรสชาติที่เราชอบนะคะเมนูนี้บางทีมันเค็มไปนะเราก็ต้องกลับมาดูที่ร้านเรานะคะว่าปรุงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยได้
ให้มันนิ่มและคงที่กุนเชียงค่ะ
นี่อะไรนี่กุนเชียง แหมเท่าไหร่ฮะเนี่ยขายยังไงฮะเนี่ย
กุนเชียงตอนนี้ก็จะราคาอยู่ที่10 บาทนะคะ
10 บาทไม่มีมันด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อร่อย
เกี๊ยวกุ้งลวกจิ้มก็จะอยู่ที่60 บาทนะคะ
60บาท แม่อร่อยมากๆยอมรับยอมชมลองดูฮะ ทนไม่ไหวเกี๊ยวกุ้ง
ทางร้านจะพยายามเอาไปให้ครบนะคะในงานนี้
นะ เอาท่านผู้ชมฮะ ย้ำอีกนะ งานนะครับครัวกลางเจ้าสัวพาอิ่มนะครับเริ่มแล้วนะครับวันนี้6ถึง20นะครับมกราคม 2565นะครับที่เอ็มโพเทียกูเม่นะครับแล้วก็21ถึง27มกราคมที่พารากอนกูเม่เหมือนกันนะครับติดตามได้นะครับเอานะครับผมคุณจุแล้วก็ทีมงานนะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ